ต่อดีกว่าคุณผู้ชมคะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนอะไร
ไม่ต้องตกใจ
อย่าทำให้ขนลุกดิ
เปลี่ยนชื่อแล้วปัง
อ๋อ
เปลี่ยนชื่อแล้วปังก็เปลี่ยนซะเลยพี่อัมพร แหวนเพชรคุณผู้ชมขานี่พี่สาวคุณขวัญใช่ไหม
เกิดมาหน้าตาอย่างนี้ก็อาจจะดูไม่ดีแต่ก็มีน้ำใจบอกแล้วอย่าพูดชื่อพี่สาว
เมื่อกี้กินน้ำอะไรไปเนี่ยฮะเสียงมันขนาดนี้
ฉันไม่ได้ส่งให้คุณร้องนะฉันแค่พูดถึงชื่อเขาเพลงเขามาเลย
ทำไม ต้องขึ้นมาเลยชื่อเขาเพลงเขาขึ้นมาเลย
อย่างที่ทราบกันดีคุณผู้ชมขาปกติคนในวงการลูกทุ่งเนี่ยจะรู้จักพี่เขาในชื่อเกดอัมพร แหวนเพชรนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะเชอรี่เนี่ยไปถ่ายสกู๊ปกับพี่เกดมา
ค่ะ
นี่ก็เรียกเขาเลยพี่เกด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 บอกอุ๊ยคุณน้องขาอย่าเรียกพี่ว่าพี่เกดนะ
เอา
หนูก็บอกอุ๊ยตายแล้วทำไมหนูเรียกชื่อพี่ผิดหรือยังไงต่อไปนี้เชอรี่ดูปากพี่นะ เก้า
ฮะ
อัมพร แหวนเพชร
โอ้
จำชื่อใหม่เอาไว้ให้ดีคุณผู้ชมขาคือมีพระอาจารย์ที่เจ้าตัวนับถือบอกว่าให้ใช้ชื่อก้าวชีวิตจะได้มีแต่ความก้าวหน้าก้าวแบบเลข9เลยนะคุณผู้ชมแล้วคนที่พาพี่ก้าวไปเปลี่ยนชื่อไม่ใช่ใครที่ไหนนะพี่สาวสายบุญสุดซีเชฟบะตึ๊ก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 
ตึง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 
พี่ฮายอาภาพรพาไปนะอุ้ยพี่เกดอุ้ยไม่ใช่สิพี่ก้าวพี่ก้าวก็บอกว่าตั้งแต่เปลี่ยนมานะพอเป็นก้าวเนี่ยชีวิตมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาจริงๆงานเนี่ยจากโทรศัพท์ว่างๆเอาไว้ทับกระดาษตอนนี้อุ้ยรับแทบไม่ทัน
เหมาเข
ผู้ใหญ่มองเห็น
ทับกระดาษ
า
ผู้ใหญ่มองเห็นเรียกใช้งานมากขึ้นเดี๋ยวก็กริ้งเดี๋ยวก็กลางนัดมาร้องเพลงสิอะไรยังไงเดี๋ยวไปฟังพี่ก้าวเมาหน่อยค่ะชีวิตปังอ่ะ
ใจร้าย
ชื่อเกดมานานแล้ว ไม่มีอะไรดีขึ้นก็เลยบอกเกดมึงเปลี่ยนเป็นก้าวเดี๋ยวนี้ เป็นสายบุญอยู่แล้ว เขาก็สายบุญกันทั้งคู่ก็เลยลากเขาทำบุญตลอดเลย
ค่ะ
พระก็ บอกว่าเฮ้ยเกดไม่เอาชื่อนี้มันไม่รุ่งสักทีเปลี่ยนเป็นก้าวก้าวหน้าดีกว่าท่านจะทักมากกว่า
ค่ะ เป็นเก้า มีทักนิดนึง
ทักนิดนึงว่า
เปลี่ยนแล้วดีกว่านะนี้
ช่วงนี้
ท่าน
ดวงไม่เปิดเลย
คงดูหน้าเราหม่นหมองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หน้าหมองคล้ำนั่งน้องแบบว่าสงสารนะก็คือช่วงนั้นช่วงโควิดด้วย
ค่ะ
อยากจะบอกว่าพี่ฮายเนี่ยพาไปไหว้พระตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าโอ้ยพ่อปู่พญานาคหรืออะไรแล้วแต่ความเชื่อและความศรัทธาเนาะมันก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวเรามากมายดังนั้นก็จะเริ่มเยอะขึ้น
ค่ะ อืม
คนมองเห็น
อืม
คนมองเห็นเรามาก
คืน
อืม
ขึ้นอะไรอย่างนี้
จากเมื่อก่อนเงียบ สายบุญกันทั้ง
เป็นไงบอกแล้วว่าเปลี่ยนแล้วมันปัง
ค่ะสวัสดีพี่ก้าวนะคะ
ระฆังดังเพราะคนตีคนดีไม่ตีก็ดัง
แล้วยังไงต่อ